ไปดูกันที่ข่าวนี้กันบ้างนะคะ เราไปดูกันที่บรรยากาศในวันแรกของการเปิดรับสมัครนายกและสมาชิกสภาเทศบาลเมืองราชบุรี บรรยากาศก็เป็นไปอย่างคึกคักนะคะ มีกองเชียร์นะคะ มาร่วมเชียร์ให้การสนับสนุนในครั้งนี้ด้วยค่ะ เมื่อเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีของวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ที่ศาลาประชารวมใจ สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดราชบุรี ได้มีการประกาศให้มีการรับสมัครนายก และสมาชิกสภาเทศบาลเมืองราชบุรีในกรณีเกี่ยวกับผู้บริหารครบวาระการดำรงตำแหน่งวันแรก ซึ่งในวันนี้มีผู้มาลงรับสมัครนายกเทศมนตรีเมืองราชบุรีสองคน คือนายพิชัยนันทชัยพร หัวหน้ากลุ่มหวงแหนถิ่นกำเนิดเกิดเป็นชาวราชบุรีและนางสมานันท์เหล่าวนิชวิสิทธิ์หัวหน้าทีมกลุ่มสมานันท์พัฒนา สำหรับการจับฉลากหมายเลขผู้สมัครปรากฏว่า นางสมานันท์เหล่าวนิชวิสิทธิ์ได้หมายเลขหนึ่งและลูกทีมหมายเลขหนึ่งถึงหก ส่วนนายพิชัยนันทชัยพรได้หมายเลขสองลูกทีมหมายเลขเจ็ดถึงสิบสองโดยบรรยากาศการรับสมัครเป็นไปอย่างคึกคักพร้อมด้วยกองเชียร์และผู้ให้การสนับสนุนผู้สมัครของทั้งสองทีม ซึ่งเหล่าบรรดากองเชียร์ต่างได้นำดอกดาวเรืองดอกไม้มามอบให้กับผู้สมัครนายกและผู้สมัครสมาชิกสภาเทศบาลพร้อมต่างอวยพรให้ผู้ที่ตนเองสนับสนุนได้รับการเลือกตั้งเป็นนายกในครั้งนี้ สำหรับบรรยากาศการรับสมัครนายกเทศมนตรีผู้ที่ลงรับสมัครการเลือกตั้งจะต้องเสียค่าสมัครเป็นจำนวนเงินทั้งสิ้น แปดพัน บาทพร้อมรูปถ่ายจำนวน สี่สิบแปด ใบ ทั้งนี้สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งได้ให้งบประมาณการหาเสียงการเลือกตั้งแก่ผู้รับสมัครนายกจำนวน สี่แสนห้าหมื่น บาทและผู้สมัครสมาชิกสภาเทศบาลเมืองคนละจำนวน หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทการเลือกตั้งแบ่งออกเป็น สาม เขตการเลือกตั้ง แต่ละเขตจะมีสมาชิกสภาเขตละ หก คน โดยสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งกำหนดให้มีการเปิดรับสมัครในวันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม และกำหนดให้ทำการเลือกตั้งคะแนนเสียงใหม่ในวันที่ ยี่สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นี้
ช่วยเลยเสียคนแก่ครับ